Dark Titan Speakerman อย่างนั้นเหรอ แน่นอนว่าไม่กระจอกกว่าสีเขียวรอบก่อนแน่นอน เงยไม่ว่าจะเหนื่อยมาจากไหนแค่ได้มองน้องส้วมพวกนี้ก็หายเหนื่อยมาทันทีเลย น้องส้วมชมพูน้องส้วมเงินน้องส้วมพรีเมียมน้องส้วมโมเดิร์นน้องส้วมทองและนี่เลยน้องส้วมดำ <laughs> เอ้ยในที่สุดก็ได้มาแล้วน้องส้วมดำถึงจะดูเรียบเรียบแต่ก็ดูแพง อืมวางเรียงกันอย่างนี้ยิ่งสวยเลย <laughs> ไร้สาระชะมัดเลย เฮ้ยใครบังอาจมาว่างานอดิเรกของข้าเป็นงานไร้สาระ แกไม่เข้าใจถึงศิลปะของน้องสวมซะแล้ว เออ ก็ก็แกเป็นใครนะ ตกต่ำไปเยอะเลยสินะ Skibidi แห่งจักรวาลนี้ น้องสวมชมพูอย่างนั้นเลย จะทำอะไรน้องสวมชมพูของข้านะ ก็คงทำแบบนี้ละมั้ง นั่นน้องสวมชมพู แกนี่แกเป็นใครกันแน่บังอาจมาทำน้องชมพูคอลเลกชันตัวแรกของข้า ถามว่าข้าเป็นใครอย่างนั้นเหรอ ข้าคือด็อกเตอร์ในอีกจักรวาลหนึ่งยังไงล่ะ แกคงจำคำพูดที่เจ้ากล่องสีขาวมันมาโวยวายกับแกใน อี พี ที่แล้วได้ใช่ไหมล่ะ เจ้าไททัน speakerman สีเขียวนั่นน่ะหรือว่าเป็นฝีมือแก ข้านะอุตส่าห์หลบซ่อนตัวอยู่ในป่าแท้ๆ แต่ก็มีเจ้าคอมพิวเตอร์แมนเสลอมาสะกดรอยตามข้าซะอย่างนั้น ถ้าไอ้เจ้ากล่องสีขาเดินได้มันไม่ขับรถมาเจอกับไอ้เจ้าเด็กหัวฟูนั่น ข้ารับรองเลยว่าคอมพิวเตอร์แมนจะต้องตายคามือข้านี่แหละ น้อยแกนี่เองสินะที่มันคนใส่ร้ายป้ายสีข้านะทำแสบนักนะเฟ้ย เจ้ามันเข้าใจคำว่าด็อกเตอร์ skibidi toilet ผิดไปแล้วพวกเรานักวิทยาศาสตร์แห่ง skibidi toilet หรือที่คนเรียกกันว่าปูวิทย์ จะต้องเป็นคนที่ทั้งฉลาดทั้งแข็งแกร่งและชั่วช้า ไอ้เจ้าของพวกนี้น่ะไร้สาระทั้งนั้นถ้าหากว่าแกยังไม่เลิกเล่นกับของพวกนี้แล้วก็ข้าเองก็ต้องมาทำหน้าที่ปูวิทย์แทนแกในจักรวาลนี้แล้วล่ะตัดสินใจเดี๋ยวนี้ซะ เออน้องส้มชมพู เฮ้ยถ้าการของโลกมันทำให้ข้าสูญเสียความเป็นตัวข้าแล้วก็ข้ายอมเป็นปรปักษ์กับพวกแกยังดีสักกว่า <laughs> เอาอย่างนั้นเหรอ แกเลือกที่จะเป็นปรปักษ์กับพวกเหล่า skibidi toilet ทั่วทั้งจักรวาลเลยสินะยอมได้ งั้นแกก็ตายซะ เฮ้ย เอ๊ะหลบได้อย่างนั้นเหรอแล้วแบบนี้ล่ะ เออ แต่แต่ทุกคนเออ ไอ้ของไร้สาระพันนี้น่ะเผาทิ้งใส่หมด เพื่อสมองนิ่มๆของแกมันจะได้กลับมาปกติบ้าง เฮ้ย <laughs> ดีข้าจะโชว์ผลงานของกายแกดู ออกมาเลย Dark Titan Speakerman Dark Titan Speakerman เหรอ Dark Titan Speakerman อย่างนั้นเหรอแน่นอนว่าไม่กระจอกกว่าสีเขียวรอบก่อนแน่นอน แย่ละสิเราขึ้นไปอย่างนี้จบเหแน่ๆเลย งือน้องสุชมพู ทุกคน ฉันขอโทษนะที่ดูแลพวกเธอได้ไม่ดีพอ ฉันจะต้องกลับมาแก้แค้นให้พวกเธอแน่นอน จัดการสิ ตายไปซะเถอะ
ลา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  แอกลับเป็นร่างเดิมอีกแล้วอ่ะ
อ้าวปรสิตคุงนี่นะ แวะมาหาด็อกเตอร์อีกแล้วเหรอ
แต่ละสิ่งเหล่านี้จะให้มาคืนด็อกเตอร์นะ
นี่ยายอย่างนั้นเหรอ
สนุกมากเลยด็อกเตอร์ ตอนตัวร้ายโผล่มานะพระเอกทำท่านี้แล้วก็ตูมระเบิดเป็นโกโก้ครันช์เลยสนุกสุดๆเลยล่ะ
โอ้อย่างนั้นเหรอ
ขอเล่มสองด้วยครับ
โอ้โหเล่มสองแล้วได้สิ รับไปสิ
เย่ เย่ได้เล่มสองแล้ว ขอบคุณครับด็อกเตอร์
จัดการมัน
อะไรกันเนี่ยด็อกเตอร์อะ ฮะ
ปรสิตคุง
อ่า
นั่นอะไรเนี่ย ไททัน speakerman สีดำอย่างนั้นเหรอ
ช่วยเรียกเจ้านี่ว่า Dark Titan Speakerman จะได้ไหม
น้อยแน่ด็อกเตอร์ที่ผ่านมาที่พวกเราร่วมมือกันมาตั้งหลายครั้งนึกว่าเราจะเข้ากันได้แล้วแท้ๆสุดท้ายด็อกเตอร์ก็คือ skibidi toilet อยู่ดีเลยสินะ
โอ้แกคงหมายถึงเจ้าด็อกเตอร์ที่ชอบสะสมส้วมอะไรปัญญาอ่อนนั่นนะสินะ ข้าฆ่ามันไปแล้วล่ะ
ฮะ
ช่วยไม่ได้นี่นะด็อกเตอร์ที่มัวแต่สนิทกับพวก cameraman อย่างพวกแกสมควรแล้วที่จะถูกกำจัด
เฮ้ย แปลงร่างเป็น cameraman ไททันเรนฟอร์ด เออ
การศึกษาพวกแกมาอย่างดีแล้วการจะแปลงร่างเป็นร่างเรนฟอร์สน่ะ จะต้องใช้พลังงานที่ค่อนข้างมากใช่ไหมล่ะ
เออ
ข้าก็แค่ให้ Dark Speakerman ส่งคลื่นรบกวนพวกแกซะก็สิ้นเรื่อง
ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้แฮะ เฮ้ย
โอ้เป็นเพียงร่างอัปเกรดธรรมดาเพื่อที่ Dark Speakerman จะขัดขวางไปทันสินะ ตัดสินใจได้ฉลาดดีนี่
เดี๋ยวปรสิตจัดการเองแค่สิงมันซะก็สิ้นเรื่อง จ้า อ้า จ้า
<laughs> ลูกไม้ตื่น
น้อยแกบังอาจแต่ปรสิตคุง แต่งั้นพวกแกก็เตรียมตัวตายกันได้เลย
ๆฝากเลยล่ะ Dark Titan Speakerman
เฮ้ย เฮ้ย เออ เออ เออ
คาเมล่าแมน
ปิดฉากมันซะ
เออ แย่แล้ว